ขนาดศิลปินระดับโลกอย่าง Bruno Mars ยังติดตมเกาหลีเลยเหี้ย <laughs> เข้มจัดตมเกาหลีนะครับนะ ศิลปินดังระดับโลกขนาดนี้ไม่น่าพลาดนะนะ จะไปเกาหลีนี่ ไปทำอะไร เขามองว่าอาจจะไปหาอ่า ไปหารายได้เนาะเออไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบขอเป็นแบบวีซ่านักท่องเที่ยวเข้าไปหรือเปล่านะครับนะ ตมเลยแหละตมเลยสกัดไม่ให้เข้าเกาหลีเหี้ยเสียประวัติไปหมดไอสัตว์เอ้ย <laughs> บอกได้เลยเรื่องนี้ดังกระฉ่อนทั่วโลกแน่นอนนะครับนะขนาดศิลปินระดับโลกขนาดนี้นี่ติดตมเกาหลีเหี้ย <laughs> แทนที่จะอะไรแทนที่จะดีกลับกลายเป็นเสียชื่อไปหมดตมเกาหลีเหี้ย <laughs> ไม่รู้ไม่รู้ตอนที่บูโน่มาเข้าตมดีเหี้ยเขาได้ถามหรือเปล่าว่าหน้าโรงแรมมีต้นไม้กี่ต้นเนี่ย <laughs> โรงแรมทาสีอะไร <laughs> ยังกับว่าบูโน่มาจะเข้าไปเก็บสตรอเบอรี่อย่างเงี้ยแหละนะจะเข้าไปอะไรจะเข้าไปเป็นผีน้อยอย่างนี้เหรอ <laughs> โอ้ตายแล้วนะ กลายเป็นว่าอะไรตอนนี้ตมเกาหลีนี่ขึ้นชื่อว่าอะไรเข้มและโหดที่สุดในโลกนะครับนะ <laughs> แต่ศิลปินระดับโลกนะยังยังโดนเลยอะนะ แล้วเป็นยังไงคนไทยที่แม่งเหยียดอยู่แล้วอะไม่ต้องพูดถึงนะครับนะ <laughs> โอ้แม่งเสียงมากดีแล้วที่คนไทยแม่งแบนไม่ไปประเทศแม่งไอ้เหี้ย แม่งแบนคนไทยนักแบนคนไทยหนาตอนนี้ได้ข่าวว่าไกด์แม่งตกงานแล้วดินักท่องเที่ยวมันไม่ใช่แต่เฉพาะประเทศไทยนะที่แบบว่าแบนเกาหลีนะหลายๆประเทศทั่วโลกเขาก็ไม่ไปกันนะครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าลิตลิตตมนี่แหละนะโอ้ยตมแม่งลิตเยอะไอ้เหี้ย <laughs> ข่าวนี้ออกไปโอ้โหเหี้ยการท่องเที่ยวเกาหลีซบอีกนะใครแม่งจะกล้าไปวะขนาดศิลปินระดับโลกแม่งยังโดนเลยเหี้ย <laughs>